สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาสั้นๆ เร็วๆ สั้นไหมนะ กับเรื่อง Drive หนังเกาหลีที่บอกเลยว่าเวลาดูเนี่ยต้องดมยาดม แล้วก็คำเตือนใครรู้สึกอึดอัดเวลาที่ต้องอยู่ในที่แคบหรือเห็นของที่อยู่ในที่แคบ เรื่องนี้อาจจะต้องมีการทำใจฮึบนิดนึงถ้าอยากดูนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวแนะนำให้เลื่อนผ่านเพราะแคบทั้งเรื่อง สำหรับเรื่อง Drive นี้นะคะ เป็นเรื่องราวของอินฟลูเอนเซอร์สาว ที่กว่าเธอจะโด่งดังมาได้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องต่อสู้ชีวิตเลยแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่คลิปเดียวแล้วดังนะคะ เธอพยายามลองทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นตัวกินเอยไลฟ์สดเอยหรือหาอะไรสรรหามาทำแล้วก็หนักไปถึงมีการปลอมแปลงประวัติชีวิตตัวเองด้วย เพื่อให้ดูน่าสนใจเล็กน้อย แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่เธอพยายามมาในที่สุดมันก็เห็นผลค่ะ เธอกลายมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อมีงานเข้า แล้วพอมีงานเข้าจากเด็กสาวใสๆที่จะเป็นอินฟลูก็กลายเป็นว่ามีการแข่งแย่งชิงดีเกิดขึ้น รวมไปถึงการมองหาบริษัทใหม่ที่เธอคิดว่าอาจจะทำผลประโยชน์ให้เธอได้มากกว่าบริษัทเดิม ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ผิดอะไร แต่มันก็แอบเสียใจกับบริษัทที่จับมือกันมาตั้งแต่เกิดอะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวอินฟูเธอเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เริ่มดังขึ้นมาเนี่ยก็ดูไม่มีปัญหา จนมาถึงวันงานเลี้ยงวันหนึ่ง ที่เริ่มลางไม่ดีตั้งแต่เริ่มงานแล้ว เพราะว่าพอเข้ามาเนี่ยนะคะ เธอไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์คนเดียว มียูทูบเบอร์คนอื่นๆอยู่ในงานด้วย และเธอก็สร้างดีลลับกับเจ้าของงาน ว่าให้เหลือแค่ฉัน และฉันจะแบ่งเงินให้กับเธอ ซึ่งแน่นอนว่าเธอโดนตลบหลังค่ะ ดีลนี้ไม่สำเร็จ อารมณ์เสีย พออารมณ์เสียก็เริ่มดื่มใช่ไหมคะ พอดื่มก็เหนื่อยล้า และแน่นอนว่าข้อดีของเธอคือเมาไม่ขับ ดังนั้นพอเธอเมาและดื่มแล้ว เธอก็โทรเรียกคนขับมาแทนค่ะ โดยที่เธอเนี่ยนั่งรอในรถ ระหว่างนั้นรอนั่นเองที่ทำให้เธอนั้นหลับไป ใครจะคิดว่าตื่นมาอีกที เอาโดนมัดอยู่ท้ายรถเสียแล้ว แถมไอ้ตอนตื่นตระหนกสุดขีดเนี่ยอยู่ดีๆ ก็มีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาแล้วบอกว่าเธออยู่ไหนฉันพร้อมช่วย แต่กลายเป็นว่าคุยไปคุยมา เอ้าไอ้นี่มันตัวต้นเหตุที่จับกูมาไว้ท้ายรถนี่หว่า เธอก็เลยเข้าพอยเข้าประเด็นเลยว่าจับฉันมาเพื่ออะไร ไอ้คนจับมาก็เลยพูดว่าโอนเงินให้ฉันสิ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 600 กว่าล้านวอน สาวเจ้าก็บอกว่าฉันมีไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ ฉันมีมากสุดก็ 300 กว่าอะแต่ฉันด้วยความแลกชีวิตโอนให้หมดเลย แน่นอนว่าอาชญากรไม่ได้มีไว้ต่อรองค่ะ เขาก็เลยบอกว่าในเมื่อไม่มีเธอก็หาเงินเพิ่มสิผู้หญิงบอกว่าแล้วฉันจะหายังไงฉันอยู่ท้ายรถ ไอตัวคนจับมาก็เลยพูดว่าเงินไลฟ์หาเงิน แล้วเธอจะมีทางเลือกอะไรได้ เธอเลยต้องตัดสินใจเปิดไลฟ์ขึ้นมาเพื่อขอ donate จากชาวช่อง ครั้งนี้เธอไม่ได้โกหก เธอบอกกับชาวช่องเลยว่าฉันถูกจับตัวมา ช่วยฉันด้วย แน่นอนว่าชาวช่องตอนแรกไม่มีใครเชื่อเลยค่ะ ทุกคนต่างคิดว่าเธอต้องการสร้างคอนเทนต์ ในช่วงจังหวะที่เธอจนปัญญาหนุนนั่นเอง เธอติดต่อกับผู้จัดการของเธอได้ เธอก็เลยขอความช่วยเหลือผู้จัดการไป แต่กลายเป็นว่าผู้จัดการไปค้นเจอว่าเธอกำลังจะเปลี่ยนสังกัด แถมในสัญญาเปลี่ยนสังกัดเนี่ยยังมีคอนเทนต์ที่เธอต้องแสดง ซึ่งดันเป็นคอนเทนต์ถูกลักพาตัวอันนี้ด้วย ผู้จัดการก็เลยคิดว่าเนี่ยเรื่องล้อเล่นละ ผู้จัดการก็เลยตัดสินใจโทรไปหานายตำรวจผู้ชาย เน้นนะคะ นายตำรวจผู้ชายว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องล้อเล่น เรื่องโกหก ไม่ใช่เรื่องขึ้นจริง เธอไม่ได้ถูกจับตัว นายตำรวจผู้ชายก็เลยโทรกลับมาหาเธอแล้วพูดว่าอย่าล้อเล่นแบบนี้จะหล่อน คราวนี้เธอจะทำอะไรได้ยกเว้นนั่งไลฟ์ต่อไป ในขณะที่กำลังมืดแปดด้านและหมดกำลังใจนั่นเอง จู่ๆมีนายตำรวจผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยตามตื้อเธอให้ไปร่วมถ่ายสารคดีด้วยกันเนี่ย ก็ติดต่อเข้ามาแล้วบอกว่าฉันเชื่อเธอ ฉันจะช่วยเธอเอง คราวนี้เป็นไง ความหวังเพิ่มสูงสุดเลย นายตำรวจหญิงก็พยายามขับตามล่า สุดท้ายแล้วผิดคันจ้ะ ช่วยไม่ได้อยู่ดี ถ้าคิดว่าความหวังครั้งนี้ถูกพังทลายแล้วมันจะเป็นจุดสิ้นสุด ไม่ใช่เลย เพราะหลังจากนั้นเนี่ย เธอโดนบังคับโดยการให้กินนิ้วคน ซึ่งครั้งนี้เธอบอกเลยว่าพอกันที เธอไม่ทำ ใครจะกินกินไป ฉันไม่กิน คนจับตัวมาก็เลยพูดว่าไม่กินก็ได้ เธอลองมองไปที่ถุงก๊อฟข้างๆสิ ใครจะไปคิดเปิดออกมาปุ๊บ กลายเป็นร่างผู้ชายที่เป็นเจ้านายใหม่ของเธอที่กำลังเซ็นสัญญากัน แถมสภาพก็เหมือนตายมาแล้วด้วย คราวนี้ก็ถูกบีบคั้นถึงขีดสุด เพราะเท่ากับว่าในท้ายรถแคบๆเนี่ย นอกจากเธอแล้วยังมีศพอยู่ข้างๆนอนเป็นเพื่อนด้วยนะ เธอก็เลยกรีดร้องแล้วก็ถามไปว่า ถามจริงๆทำมาทั้งหมดเนี่ยต้องการอะไร ผู้ชายคนที่จับตัวเธอมาก็เลยพูดว่า เพราะว่าฉันต้องการให้เธอเนี่ยบอกกับโลกถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ ผู้หญิงก็เลยยอมรับในเรื่องที่โกหกไปบ้างที่สร้างตัวตนขึ้นมานะคะ แต่ต่อให้ทำอย่างนั้นแล้วก็ไม่พอใจ เขาก็ยังจะเรียกร้องเอาเงินอยู่ดี จนเธอสามารถไลฟ์ได้ และทำเงินได้ถึงจุดนั้นจริงๆ เพราะคนเริ่มเชื่อแล้วว่าเป็นเรื่องจริง เพราะเห็นศพคนข้างๆ แต่ตอนที่ได้เงินครบเนี่ยดันเลยเวลาเลยเที่ยงคืนไป1นาที ทำให้คนร้ายตัดสินใจบอกว่ายังไงฉันก็จะฆ่าเธอแม้ได้เงินก็ตาม ผู้หญิงก็เลยหมดทางรอดอีกครั้ง แต่จู่ๆเจ้าโจรจับตัวก็พูดว่ามีกุญแจที่ไขได้ออกจากประตูหลังเนี่ยอยู่ในท้องศพเนี่ยเธอกรีดเอาสิ ผู้หญิงก็จนใจและก็เลยตัดสินใจที่จะกรีดท้อง แต่สรุปแล้วที่คิดว่าเป็นศพดันไม่เป็นแค่สลบไปเท่านั้นโดนจิ้มไปจึกก็เลยตื่นขึ้นมา คราวนี้จะฆ่าก็ฆ่าไม่ลงแล้วถูกมาเขายังมีชีวิตอยู่ผ่าท้องได้ไงล่ะ เธอก็เลยตัดสินใจเอาวะเป็นไงเป็นกัน เอามีดนั้นนะคะแทงลงไปที่ถังตัวถังน้ำมันรถ รถก็เลยเสียหลักพุ่งจมลงน้ำ ในที่สุดเธอก็หนีออกมาได้ คิดว่าเรื่องจะจบจับตัวละคนร้ายได้แน่นอนเพราะเป็นคนขับไม่ใช่เลย เพราะเรื่องมันกลับตาลปัตรไอ้คนขับเนี่ยไม่ใช่โจร คนที่เป็นตัวการจริงๆ ก็คือนายตำรวจผู้หญิงที่หลอกว่าจะช่วยเธอนั่นเอง เหตุผลนั้นก็เพราะนายตำรวจผู้หญิงคนนั้นมีลูกชายอยู่หนึ่งคน ลูกชายเป็นแฟนคลับเธอ แล้วดันพูดไม่ดีกับเธอในวันเกิดของเธอ เธอก็เลยเหมือนกับแบบว่าเอามาประจานกลางหน้าจอ แล้วก็มีคนไปก่อกวนจนลูกชายของนายตำรวจหญิงคนนั้นตัดสินใจจบชีวิตตัวเองค่ะ นั่นก็เลยทำให้นายตำรวจผู้หญิงเนี่ยเขาตั้งใจกลับมาเพื่อที่จะแก้แค้น โดยบอกให้โลกรู้ว่ายายคนนี้มันจอมปลอมแล้วก็เป็นคนไม่ดีเป็นฆาตกรทางอ้อม แต่ผลสุดท้ายเธอก็แก้แค้นไม่สำเร็จ ซึ่งจริงๆมันไม่ควรทำถึงขนาดนี้ด้วยซ้ำใช่แล้วค่ะในที่สุดอินฟูสาวก็สามารถรอดชีวิตมาได้ แถมช่องเธอเนี่ยยังมีคน Subscribe เยอะขึ้นอีกด้วยนะจากเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกภูมิใจหรือยินดีแล้วนะสิ และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่อง Drive นะคะ ถ้าใครชอบหนังแนวแบบต้องลุ้นคอยติดตามหัวหายใจจะไม่ทัน เรื่องนี้บอกเลยว่าต้องดูเพราะว่าระหว่างไลฟ์เนี่ยค่ะมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเวลา ขนาดเปิดกระโปรงรถว่าจะหนีอ่ะคิดดูละกัน ใครชอบก็เชิญติดตามกันได้เลยค่ะ